สวัสดีครับพบกับ All Play Studio นะครับเรายังอยู่ที่ The Sandbox นะครับภารกิจเราเล่นตรงนี้กันเป็นหมดแล้วเนาะที่มาเล่นได้พวกยังเล่นไม่ได้เราก็ยังไม่เล่นนะ มาเคลียร์ตรงนี้ครับ วันนี้เราจะเล่น Lolympics ดิ Lolympics โอ้ยมี13 quest นะครับไปครับ No need tutorial ครับ13 quest เนาะไปครับ Good luck bro Complete 12 stage ไป Red Q ทำอะไรวะ Red Q 1 2 Red กล่องแดงกล่องแดง ไหนวะ ไปเจอแล้วเฉย ไปครับ บอกเลยแมปที่แล้วที่เล่นไอ้ digger นั้นนี่โอ้อย่างนาน ตั้งตั้งตั้ง บอกอะไรมาเล่นแมปชิวๆบ้างครับ ไม่ไหว จัมปี้จัมป้า ไปจัมปี้จัมป้า ชึบ เขามีเวลาจำกัดด้วยนะน่ะ เชื่อ หมายถึงว่าจะได้เหรียญเงินเหรียญทองนี้อ๋อ ชี สงสัยจะได้เหรียญทองแดงครับอันนี้ อะไรก็ได้ครับขอให้มันนับ quest ก็พอ จริงๆตรงนี้ไม่น่าตกเลยนะ ไปจัมปี้จัมป้า โยนบอล ไอ้ยะ ไม่ลงอีกลูกนึง เอาไป ชี ไหน อ๋อ ปึ๊บปึ๊บใส่ก่อนบอกให้ใส่ โอเค ไปน้ำแมน ยังโหด ดีดีอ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 ี อ่า ครับ คัลเลอร์จัม อ๋อ อุ้ย อู้ อืม โอ้โอ้ ไปครับ76อันนี้คือ อุ้ย ไดโนสกูล ไอ้อึบอัพอึบ ตึงตึง ฟูดโคโคนัท บิงเดอะบราวไฟดอนโฮ โอ้ย ผมไม่เอา12บอลนะคงบอลเดียวนะ12บอลนี่เหงา โอ้ย เอามันไปไม่ได้นี่ผมก็ว่า ไปดิ โอ้ถึงแล้ว เกรด9แล้ว Color on Color ไป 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 ไปครับไปครับ ยังไงอ่ะ อ๋อ ตกมาเต้าไข่ อ๋อ เออ ชึบ 11แล้ว ปึ้ม สีแดงอยู่ไหนวะ ไปครับ 1,012 ไฟนอล อ้าว อ๋อปีนคามปีน เออ เอาเข้าไป อ๋อขึ้นอย่างนี้โอ้ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ไปครับเจ้า จบ quest แล้วหรือเปล่า ยังดิ อ๋อนี่โดดมาข้างล่าง กุลา น่าจะจบแล้วครับ เย้ โอเคครับติดตาม quest ครบถ้วนกระบวนการนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กับช่องเอาเพจนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ